1. ถ้ำใหญ่น้ำหนาว ถ้ำบันทึกโลก บ้านห้วยลาด ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว มีความยาวเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย ภายนอกมีลักษณะเป็นเขาหินปูน สูงประมาณ 955 เมตร จากระดับน้ำทะเล ทางเข้าถ้ำเป็นผาหินปูน วางตัวแนวตะวันออกถึงตะวันตก ตั้งฉากกับแนวระนาบ ประกอบด้วยชั้นหินปูนที่มีขนาดตั้งแต่น้อยกว่า 5 เซนติเมตร ถึงชั้นที่หนาประมาณ 50 เซนติเมตร ปากถ้ำอยู่สูงจากพื้นประมาณ 10 เมตร กว้างประมาณ 2 เมตร ลึกลงไปในแนวดิ่งจนถึงระดับเดียวกับพื้นราบหน้าถ้ำ ตัวถ้ำทอดลึกเข้าไปในภูเขา มีความลึกมากกว่า 10.6 กิโลเมตร ภายในโถงถ้ำมีความกว้างมากกว่า 10 เมตร สูงกว่า 10 เมตร บริเวณโถงถ้ำมีหินย้อยจากเพดานถ้ำจำนวนมาก และบางส่วนมีหินที่เกิดจากการตกผลึกของแร่แคลไซต์หรือหินปูนผลึกงอกขึ้นมาจากพื้นถ้ำ ทำให้เกิดเป็นหินที่มีรูปร่างต่างกันตามจินตนาการ มีความงามวิจิตรพิสดาร เช่น หินรูปช้าง หินรูปน้ำตก หินรูปผาม่าน รูปคน รูปอาหารชนิดต่างๆ เป็นต้น ภายในถ้ำมีห้องโถงเป็นช่วงๆ มีทางเดินเท้าไปเชื่อมต่อถึงกัน ที่สำคัญบนภูเขาปรากฏมีซากฟอสซิลหอยชนิดต่างๆ ปะการัง และฟิวซูลินิด ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เคยอาศัยอยู่ในทะเลบนโลกในช่วงเวลาต่างๆ แต่ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ฟอสซิลฟิวซูลินิดที่เขาถ้ำใหญ่น้ำหนาวแห่งนี้ มีหลายชนิดหลายขนาด ซึ่งเป็นหลักฐานแสดงวิวัฒนาการของเปลือกโลกในยุคเพอร์เมียน 280 ล้านปี ถึง 240 ล้านปีได้อย่างครบถ้วน ภูน้ำรินเป็นอีกชื่อหนึ่งของถ้ำใหญ่น้ำหนาว เพราะมีน้ำไหลหรือมีน้ำรินออกมาจากปากถ้ำ ในบางปีที่มีอากาศหนาวมากๆ ก็จะปรากฏเป็นเหมือนฝ้าที่เกิดขึ้นเป็นน้ำแข็งขึ้นมา ภายในถ้ำยังมีค้างคาวชนิดที่เป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย การเดินทางสะดวกพอสมควร เมื่อถึงบ้านห้วยลาด มีป้ายบอกทางไปถ้ำ รถยนต์จอดใกล้ทางเข้า ตอนเดินทางเข้าถ้ำต้องมีการเดินปีนเข้าปากถ้ำและภายในถ้ำร่างกายจึงต้องมีความพร้อมพอสมควร